โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เกม Blox Fruits ก็ได้มีการอัปเดต เล็กๆ น้อยๆ เข้ามาสำหรับคนที่ ตีซิด beta เป็นร้อยเป็นพันตัวก็ยังไม่ drop รวมถึงกูด้วยนะครับอืมก็นะครับผมผู้สร้างนะผมก็ทำการเพิ่ม ที่ craft มาใหม่แล้วก็คือการ craft Orb Atomic นั่นเองนะครับผมนะซึ่งวิธีการ craft เนี่ยทุกคนนะผมต้องมี Orb Shadow นะครับผมนะหนึ่งลูกแล้วก็ gem เอ่อ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองร้อยห้าสิบนะผมนะก็อ่ะสมมุตินะผมมี Orb Shadow อ่ะของ Orb Shadow ออกมานะครับผมนะก็ แล้วทุกคนนะ อ่ะ นี่อ่ะ แล้วกดไปแล้วโอกาสได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนี่ อ่ะ มันก็จะเปลี่ยนจาก Orb Shadow เป็น Atomic ทันทีนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมก็ สำหรับคนที่เออฟาร์มนะครับผม Orb Atom อยู่ก็ แบบฟาร์มแบบได้แบบได้แบบพวกแบบของเกลือๆก็คือ Orb Shadow เนี่ยคุณก็สามารถเอามา เปลี่ยนเป็น Orb Atom ได้นะครับผมแล้วก็ทำให้เราง่ายขึ้นไม่รู้ว่า ง่ายขึ้นแล้วกูจะได้แหวนเมื่อไหร่นะครับผมแล้วก็นั่นเลยครับสำหรับคนที่อยากบริจาคแหวนเงาให้กับผมนะผู้ที่น่าสงสารที่สุดในประเทศไทยนะครับผมก็สามารถให้ผมได้ใน stream วันนี้เวลา สิบเอ็ดโมงแล้วเจอกันทุกคน บ๊ายบาย